สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนากรกฎแล้วก็ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์รายเดือนของเดือนตุลา 2565 เนาะ ออกคำพยากรณ์ไว้ตั้งแต่ 9 ตุลาจนถึง 9 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เป็นคำพยากรณ์ทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็มาดูกันว่าไพ่เขาจะบอกว่ามันมีโชคหรือมีอะไรที่คุณควรจะระวังบ้างนะคะนะ แบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครอยากทราบว่าแบ่งยังไงก็ Facebook Page ที่ Top Post นะจ๊ะ ถ้าใครเคยดูแล้วเช็คแล้วก็ดูได้เลยนะคะ ถ้าดูตามลัคนาก็ดูได้ทุกเรื่องราวนะ แต่ถ้าดูตามราศีใช่ไหม ราศีก็อาจจะบางเรื่องมันอาจจะไม่ตรงนะคะ อาจจะแบบเน้นเรื่องงานอะไรอย่างนี้นะ ไปเลือกไพ่ให้กับคุณกันก่อน ชาวลัคนาราศีกรกฎ Oops. สักครู่นะคะ ไพ่ลื่นมาก หงายไพ่กันดีกว่า แปดดาบนะจ๊ะ Eight of Swords อย่าเพิ่งเครียดนะ ชาวราศีกรกฎเนาะ มีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำตัวประจำลัคนา ดาวจันทร์เขาเคลื่อนไวนะ ดาวจันทร์เคลื่อนไวแปลว่าอะไร แปลว่าอารมณ์ของคุณก็แปรเปลี่ยนไปอย่างเขาเรียกว่าอะไรดี ทุก 2-3 วันนะ ก็จะเปลี่ยนไปสนใจกับสิ่งอื่นได้ค่อนข้างจะง่ายนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่า เป็นคนที่ใส่ใจนะ เป็นคนที่ใส่ใจแล้วทำอะไรก็ทำด้วยใจนะคะ เป็นคนที่รับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเรื่องที่มันเป็นรายละเอียดที่มันละเอียดอ่อนอะได้ดีอะไรแบบนี้ ดังนั้นข้อที่ควรระวังสำหรับชาวลัคนากรกฎอยู่แล้วอะเรื่องอะไรก็ตามที่มันมากระทบกับอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ ก็เป็นไพ่8ดาบประจำเดือนนี้ หลายๆท่านมีความกังวลใจนะ เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องของการงาน เรื่องของหนี้สิน แล้วก็เหมือนกับตอนนี้ มีเรื่องของคนในบ้านด้วยนะคะ ปกติคน ลัคนากรกฎเนี่ย จริงๆเป็นมีใจเป็นห่วงคนในเรื่องของบ้านหรือ คนในบ้านหรือตัวบ้านเองอะ่ะ คือเป็นห่วงบ้านรักบ้านเงี้ยอยู่แล้วตลอดเวลานะ หรือว่าเป็นห่วงคุณแม่นั่นเองนะ เดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่ยังติดค้างอยู่ในใจและรอคอยการที่จะแก้ไขอยู่นะคะ พลังงานประจำตัวเสร็จไปดูเรื่องของงานก่อน การงานจะมีข่าวดีในเรื่องของลูกค้าใหม่ ลูกค้าต่างชาติก็ให้ผลที่ดีนะคะ ลูกค้าปัจจุบันก็ให้เขาช่วยโปรโมทอะหรือว่ามีการชวนกันใน connection อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ คือเขาค่อนข้างจะประทับใจในสิ่งที่คุณทำนะสำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวแล้วก็ค้าขายอยู่โดยเฉพาะของที่มันเป็น ของสวยๆงามๆของเสริมเสน่ห์อย่างเงี้ยนะคะ เป็นน้ำหอมเป็นเสื้อผ้า เป็นเมคอัพก็ได้อะไรแบบนี้ ไปดูโชคดีกว่านะ จุดที่ดีคือเรื่องของ เพื่อน จุดที่ดีคือเรื่องของเพื่อน จุดที่ดีคือเรื่องของลูกค้า จุดที่ดีอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่เป็นการ เขาเรียกอะไรติดต่อกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ คือไพ่ใบนี้ออกมาบ่อยมากเลย แสดงว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ข่าวสารทางไกลมันจะเปิดช่องทางทางการค้าให้กับคุณ เปิดโลกความคิดให้กับคุณใหม่ๆ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะคะ ให้คุณไปปรึกษา ตรงนี้มันคือลูกค้าก็ได้ 2 คือบริวารหรือทีมงานของคุณ ทีมงานในที่นี้คือทีมงานที่เป็นลูกน้อง หรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่น เป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คือเขาอาจจะมีมุมมองที่สร้างสรรค์หรือแตกต่างออกไปจากคุณนั่นเอง บางทีมันเป็นเส้นผมบางภูเขานะคะ ก็จะช่วยกันได้ การหาลูกค้าหรือช่องทางต่างๆ ให้มองไปที่ทางไกลก่อนทางใกล้นะ แม่บอกว่าก็จะเป็นจุดที่สามารถทำเงิน หรือถ้าใครเป็นเซลล์การเดินทางก็ยิ่งจะหาลูกค้าได้ดีและได้ยอดเยอะมากๆ ลองทำแบบนี้ดูนะ ถ้าสมมุติว่าเครียดในเรื่องของการเงิน คนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ แล้วก็ได้เงินเดือนที่ดีกว่าเดิมนะคะ ก็ถ้าใครล่อนใบสมัครไปแล้วก็ขยันขยันเข้านะ ตอนนี้มันยังต้องรอคอยการสัมภาษณ์การเรียกคุยอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าประมาณอีก 3 เดือนสำหรับคนลัคนากรกฎแม่หมอว่าอีกประมาณสัก 3 เดือนนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวเรื่องของการโยกย้ายการงาน ถ้าคุณหางานใหม่นะคะ คุณต้อง พยายามนิดนึง เพราะจะบอกว่าคู่แข่งของคุณอ่ะเขาก็มีโปรไฟล์ที่สูสีกับเรานะคะ โปรไฟล์ที่ดีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยของคุณได้เลยก็คือว่า soft skill นะ skill ที่สามารถทำงานเป็นทีมได้ไหม มี creative หรือเปล่าอะไรเงี้ย ประมาณว่าคุณจะต้องไฟแรงแล้วก็โชว์ให้เขาเห็นว่าคุณมีศักยภาพหลายๆด้านนะ สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้กับองค์กรได้ ก็จะเป็นจุดแข็งให้กับคุณ เจ้านายตอนนี้จะเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็อารมณ์ไม่คงที่ อารมณ์แน่นอน แล้วก็ พูดจาจะเอาแต่ใจนิดนึงนะ เจ้านายก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น วันที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ ลองหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ target ใหม่ๆดูนะ target ที่เขาใส่ใจ เขาเรียกอะไรดี target ที่ให้คุณค่ากับสินค้าที่คุณกำลังขายอ่ะ กลุ่มนั้นแหละจะกลายมาเป็นลูกค้าใหม่ของคุณ แล้วก็เหนียวแน่นนะคะ ต่อมาโชคลาภมีไหมก็มีโชคลาภมีนะคะ มีจากการเดินทางนะคะ จากการทำสิ่งใหม่ๆ การคุยกับคนใหม่ๆ new connection นะคะ ก็จะนำโชคมาให้คุณ มีโชคลาภในเชิงของซื้อหวยไหม จริงๆมันก็มีนะ แต่มันแบบกรุบกริบเล็กน้อยนะ ประมาณนี้ ความรักหรอ จริงๆมันมีคนเข้ามา แต่เหมือนคุณไม่ค่อยสนใจหรือเปล่านะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจเราแอบมองเราอยู่เหมือนกัน แอบมองมานานแล้วอะ แต่ไม่กล้าเข้ามาหาสักทีมันก็มีอยู่นะ ก็2คือตัวเราอะมันไม่ค่อยอยู่กับที่หรือเปล่าในเดือนนี้มัน มีจังหวะที่คุณเดินทางอยู่บ่อยๆ อยู่เหมือนกันนะคะ พอเราอะไม่ค่อยสนใจและเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเลย มันก็หายไปแบบนี้ก็เลยโสดต่อไปนะสำหรับคนคุยมันก็คุยเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละ ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะ มีความคลุมเครืออยู่ ใจเขาอะคนคุยอะเขาอยากไปต่อกับคุณนะ แต่มันอาจจะเป็นฝั่งของคุณที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่คลิกกับเขาสักเท่าไหร่ อยากลองดูไปอีกสักพัก อยากลองดูไปอีกสักพักว่ามันจะมีความเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สำหรับตัวของฝั่งคนคุยอะเขาอยากมาหาเรานะ ดูเหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหาเราอยากเจอเราแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่ออย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ยัง มีเขาเรียกว่ามีคำพูดหรือมีจังหวะที่คุยกันยังไม่คลิก ยังไม่ตรงตัว มันก็เลยยังไม่ได้มาเจอกันสักทีสำหรับคู่ที่นัดกันว่าจะมาเจอกันเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เดือนนี้นะบางทีมันจะล่าช้าไปอีกสักหน่อยนะคะ ถ้าใครที่คุยกับแฟนต่างชาติถามว่ามีโอกาสจะได้เจอกันไหมมีก็ยังไม่ใช่เดือนนี้อยู่ดีแต่มันมี potential ว่าจะได้มาเดินทางมาหากันนะ มันเป็นไปได้ทั้งคุณเดินทางไปหาเขาแล้วเขาเดินทางมาหาคุณนะคะเห็นทั้งคู่ในไพ่อยู่ที่ว่า คำพูดในระหว่างเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยพวกคุณจะทะเลาะกันอีกไหมหรือคุยกันได้ดีหรือเปล่านะ เรื่องอื่นๆนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือมีเรื่องของ คำพูดเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายอ่ะ เขาเรียกว่ารู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ดีนะยังไงก็พูดจาดีๆต่อกันเข้าไว้นะคะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกไม่ดีเราก็เงียบไว้ก่อนดีกว่านะ เรื่องสุขภาพก็อยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพฟันนะจ๊ะแล้วก็หลังนะ ประมาณนี้ ฟันแล้วก็หลังนะจ๊ะ ภูมิแพ้ด้วย คำแนะนำจากไพ่เนาะ โชคดีหลักๆจะอยู่ในเรื่องของการงานนะ การงาน ความสัมพันธ์ก็มีบ้างแต่ถ้าเหนื่อยอยากจะชาร์จแบตให้กลับไปที่บ้านนะคะไปคุยกับคนในครอบครัวนะ Teamwork นะคะ ไพ่ Oracle แนะนำว่า work with others to make this situation come about นะ ก็ teamwork teamwork เป็นน้องแมวกับยูนิคอร์นนะคะ ก็คือเราทำงานคนละฟังก์ชันคนละแผนก หรือว่าบทบาทคนละอย่าง บางทีคนที่มีบทบาทที่แตกต่างจากเรา เขาก็จะกลายมาเป็นทีมเวิร์กหรือผู้ที่ support ช่วยเหลือและเปิดโอกาสให้งานเราอะสำเร็จได้เร็วขึ้น คำว่างานในที่เนี้ยมันไม่ใช่แค่ งานหลักๆนะ มันหมายถึงสิ่งที่คุณนะกำลังจะทำ อาจจะเป็นงานอดิเรกของเราก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เรารักนะคะ เขาบอกว่าทำคนเดียวมันอาจจะไม่ work ไง แต่ถ้ามีทีมแล้วมันจะ work แน่นอน คำแนะนำใบที่2 Dex นะคะ มันคล้ายๆกันเลยอ่ะ คือแม่หมอเปิดคลิปมาวันนี้ คำแนะนำจาก Runes นะ มันก็จะลิงก์ไปจนถึงไพ่ทาโร่ในทุกๆอัน คำแนะนำจาก Dex ก็หมายถึงว่า ตอนนี้ให้คุณลองถอยจากจุดยืนหรือมุมมองของคุณน่ะ คุณลองมองให้กว้างขึ้น หรือคุณลองถอยออกมา แล้วขยายจอภาพของคุณน่ะ ให้มันแบบเป็นวายมากขึ้นนะ กว้างขึ้น คุณจะพบว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำเงินและทำความสำเร็จได้อยู่ในนั้น Dex นะคะ แสงอาทิตย์ยามเช้า บอกถึงรุ่งอรุณที่กำลังนำโอกาสใหม่ๆมาให้กับคุณ แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณน่ะ มันก็จะเป็นแสงอาทิตย์ที่มันอุ่นๆ ถูกไหม มันเหมาะสมสำหรับการแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นด้วยความอบอุ่นนะคะ แต่ว่าในภาพอ่ะ คุณจะเห็นว่ามันคือต้นไม้ ต้นไม้อ่ะ มันต้องใช้เวลาในการเติบโต มันเป็นจุดที่ดี มันเป็นเดือนที่ดีสำหรับการเริ่มต้นที่จะ ทำความคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง มากขึ้นกว่านี้ ทำให้มันขยับขยาย แล้วก็เติบโต มันมีโอกาสที่จะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเติบโต แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะลงมือทำในเดือนนี้ any new any project any change นะคะ จะนำซึ่งความสำเร็จในภายภาคหน้ามาให้กับคุณ ดังนั้นก็ไปตามขั้นตอน ไปตามฤดูกาล ไปตามจังหวะที่ธรรมชาติเขาให้มา แล้วก็อย่าหยุดเดินนะ ก็จะสำเร็จได้ เลขนำโชคนะจ๊ะ เป็นเลข3นะ เป็นรูปเรือ เป็นเลข3นะคะ มันก็คล้ายๆกันนะ มันมีเรื่องของต่างชาติระยะทาง แล้วก็การค้าขายเข้ามา ใครที่อยากจะ เปิดกิจการร้านค้าค้าขายกับต่างประเทศ หรือทำ dropship หรืออะไรทำนองเนี้ย เริ่มได้เลยนะจ๊ะ เริ่มได้เลยนะ งาน Export Import เนี่ยถือว่าไปได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ก็ลองทำสิ่งที่เราไม่เคยทำเนาะ ลองดูนะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีกรกฎนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ งานแปล งานภาษาต่างประเทศก็ได้หมดเหมือนกันนะ โชคดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ